สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกเลยเด้อ มื้อนี้เนี่ยมาอยู่ทางทุ่งนาใหญ่ไปได้อพี่น้องมาทางหมู่เก้าน้องเสม็ดแดงมาถอนกะเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วชีวิตตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาส้มทางนี้เด้อมื้อนี้เด้อต้นข้าวก็งามๆพี่น้องเอ้ยนะ เขียวอุ้มทุ่มอยู่ ให้ตุมาถอนกะแต่ได้เวลาน้อยหนึ่ง ขอเวลานิดหนึ่ง มาให้พี่น้องส้มจังเล็กจังหน่อยดงข้าวในนานะเขียวงามเถอะนะพี่น้องเอ้ย ผู้ได้หมู่กะ พวกกะกำลังถอนอยู่ <laughs> เพื่อน ถอนได้เยอะแล้วบอ ถอนได้เยอะยังอ่ะ เพิ่งลงเหรอ เดี๋ยวเราไปช่วยแป๊บหนึ่ง เรียกใส่เพื่อนว่าเดี๋ยวไปช่วยแป๊บหนึ่ง ขอเวลาก่อนจะผากพี่ผากน้อง เพื่อนอยู่ใกล้อยู่ไกลต่างประเทศในประเทศ ผากชมบรรยากาศอันสวยงามแต่ท้องฟ้าก็มืดคือคือจึกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กับบหลายคลิปสั้นๆ เห็นบรรยากาศอันสวยงามเขียวๆอุ่มทุ่มก็เลยอยากผากพี่ผากนอกนะพี่น้องเอ้ยต้นข้าวก็งามงามแต่บนฟ้าก็ครึ้มๆมีแล้วแต่ว่า พอถ่ายได้น้อยหนึ่งเนาะให้พี่น้องบ่มีหยังหลายผาก พี่ผากน้อง บรรยากาศนั้นสวยๆทุ่งนาอันงามๆพี่น้องเอ้ย อืม สวยงาม ต้นเขาในนาบางท่านก็อาจจะคือทอด บ้านเห็นธงคนาธงเขาเขียวๆเนาะพี่น้องเนาะอืม นี่พี่น้อง ต้นข้าวก็งามงาม สวยๆเลยเนี่ย เห็นไหม ฝากพี่ฝากน้องอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อ ผักทงไห่ทงหน้า ต้นข้าวอันเขียวๆงามๆพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้อง มีแต่เห็น ทงไห่ทงหน้าบรรยากาศเขียวๆงามๆก็เลยอยากฝาก สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆทุกท่านที่คอยให้กำลังใจอยู่เด้อจ้า